มาที่อเมริกาที่กำลังวุ่นวายจากผู้ชุมนุมเนื่องจากคนเหล่านี้ต้องการให้ประเทศของพวกเขามีการควบคุมอาวุธปืนมากกว่านี้และจากความวุ่นวายที่มันเริ่มจะบานปลายมากขึ้นไปเรื่อยๆในตอนที่สวที่ดูแลเรื่องนี้กำลังให้สัมภาษณ์กับหญิงสาวคนหนึ่งอยู่เดวิสพร้อมกับเพื่อนของเขาที่ทำงานเป็นหน่วยอารักขาทั้งสองคนก็ได้มาอารักขาเพื่อเอาตัวสวออกจากที่นี่อีกทั้งด้วยความที่ฝั่งผู้ชุมนุมก็ขู่จะวางระเบิดด้วยถึงแม้ว่าตัวสวกำลังจะให้สัมภาษณ์อยู่เดวิสเขาก็ไม่สนแล้วพระเอกของเราได้รีบนำตัวสวที่เขาต้องปกป้องออกมาจากอาคารทันทีและหลังจากนั้นเดวิสพร้อมกับเพื่อนก็จะพาตัวสวกลับไปส่งที่บ้านในตอนแรกดูเหมือนว่างานของพวกเขามันก็จะราบรื่นไปได้เป็นอย่างดีเลยทว่าในระหว่างที่พวกเขากำลังเดินทางกันอยู่จู่ๆก็ได้มีกลุ่มคนติดอาวุธปริศนาขับรถเข้ามาชนรถของเดวิดแถมพวกมันก็ยังกราดยิงใส่ฝั่งเดวิดอย่างไม่ยั้งซึ่งก็ดูเหมือนว่าเป้าหมายของคนที่มาลอบโจมตีก็น่าจะเป็นตัวสวที่ต้องการกำจัดนั่นเองพอเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้เดวิดกับเพื่อนก็เลยพยายามต่อสู้อย่างเต็มที่และทั้งฝั่งเดวิดในระหว่างต่อสู้ตัวเขาเองก็ต้องปกป้องสวไปในตัวด้วยแต่แล้วพอการต่อสู้ได้ผ่านไปสักระยะหนึ่งปรากฏว่าเพื่อนของเดวิดที่พลาดท่าถูกยิงเข้าชายคนนี้ก็ได้ถูกจับไปเป็นตัวประกันพร้อมกับที่ศัตรูของเดวิดก็ได้บอกให้เขาส่งตัวสวมาซะไม่อย่างนั้นเขาจะลงมือจัดการกับเพื่อนของเดวิดแน่ๆทางฝั่งเดวิดตัวเขาเองก็ลังเลมากๆว่าจะเอายังไงดีแต่เพื่อนของเดวิดก็พยายามบอกว่าให้จัดการกับเจ้าหมอนี่ไปได้เลยแต่ยังไงซะเดวิดก็ยังไม่สามารถลงมือได้เพราะว่าชายตรงหน้าเขาก็มีระเบิดติดอยู่เต็มตัวไปหมดถ้าเกิดเดวิดพลั้งลงมือลงไปยังไงเพื่อนเขาต้องถูกลุกหลงไปด้วยแน่ๆสุดท้ายด้วยความเป็นห่วงเพื่อนเดวิดก็เลยเลือกเอาปืนลงแต่ปรากฏว่าเพื่อนของเดวิดก็ได้ใช้จังหวะนี้ทำการกระชากระเบิดออกมันเลยทำให้ระเบิดของชายคนดังกล่าวได้เกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงและตัวเขาเองก็ได้ถูกแรงระเบิดฆ่าตายไปในเหตุการณ์นี้ด้วยทำเอาเดวิดเขาก็เสียใจมากๆที่ไม่สามารถปกป้องเพื่อนเขาไว้ได้และต่อมาตัวหนังก็ได้ตัดภาพหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์นั้นมาสักพักซึ่งในวันนี้เองมันก็เป็นวันที่ลูกชายของเดวิดจะได้กลับบ้านหลังจากที่ไปเรียนอยู่ที่โรงเรียนประจำมานานฝั่งเดวิดเขาก็ได้เตรียมข้าวของขึ้นรถและพอจัดของเสร็จเดวิดก็ได้อำลากับภรรยาพร้อมกับออกรถเพื่อขับไปรับชอนที่เป็นลูกชายของเขาส่วนทางฝั่งโรงเรียนประจำของชอนในเวลาเดียวกันในตอนนี้เองชอนก็กำลังฝึกซ้อมฟันดาบกับตัวของเอรินหญิงสาวที่เขาแอบชอบอยู่และถึงแม้ว่าชอนเขาจะเป็นผู้ชายที่มีฝีมือฟันดาบอยู่ไม่น้อยแต่ในวันนี้ตัวของชอนก็ยังไม่สามารถเอาชนะเอรินได้แถมชอนก็ยังต้องจ่ายเงินให้กับเอรินเพราะว่าตัวเขาแพ้ด้วยชอนที่ไม่มีเงินติดตัวก็เลยขอยืมเงินชาลีครูฝึกของเขาเพื่อจะจ่ายให้กับเอรินไปก่อนและพอซ้อมกันเสร็จแต่ละคนก็ได้แยกย้ายกลับกันไปที่ห้องซึ่งภายในห้าโมงเย็นวันนี้ทุกคนก็จะได้กลับบ้านกันทั้งหมดเนื่องจากมันก็จะถึงวันหยุดยาวช่วงคริสต์มาสแล้วนั่นเองแต่ด้วยความที่เอรินเธอก็มีพ่อเป็นผู้พิพากษาที่งานยุ่งเอามากๆปกติเอรินเธอก็เลยมักจะกลับบ้านเป็นคนสุดท้ายส่วนทางด้านชอนเนื่องจากพ่อของเขาที่กำลังเดินทางมามันก็รถติดมากๆเหมือนกันชาลีที่ต้องบินไปหาสาวที่เขาได้นัดเอาไว้ก็ได้มาขอให้ชอนเป็นคนจัดการเรื่องเอกสารให้ชอนที่ติดหนี้ชาลีอยู่แล้วเขาก็เลยต้องตอบตกลงไปแต่อีกใจหนึ่งด้วยความที่ชอนก็อยากไปเจอเอรินและการที่เขาต้องเอาเอกสารไปให้เอรินเซ็นมันก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ชอนเขาจะตอบตกลงชาลีทันทีแต่ทว่าระหว่างที่เด็กสองคนกำลังรอผู้ปกครองมารับอยู่ที่ทางเข้าโรงเรียนก็ได้มีชายน่าสงสัยคนหนึ่งที่อ้างว่าจะเข้ามารับเด็กในนั้นแต่เนื่องจากเขาก็ไม่เคยมาก่อนเลยยามก็เลยจะขอสแกนใบขับขี่เอาไว้นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ชายคนนี้ได้ลงมือสังหารยามตรงหน้าซึ่งก็ดูเหมือนว่าเขาไม่ต้องการให้ใครรู้ตัวจริงของเขาโชคยังดีที่ก่อนยามคนนี้จะสิ้นใจลงไป เขาก็ได้กดปุ่มส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือนายตำรวจในพื้นที่ก็เลยพากันบุกมาขัดขวางรถคันนี้เอาไว้แต่ยังไงซะด้วยความที่แคสเปอร์ชายคนดังกล่าวก็น่าจะเป็นคนที่ถูกฝึกฝนมาเป็นอย่างดีไม่นานนักแคสเปอร์ก็ได้ลงมือจัดการกับตำรวจทั้งหมดหลังจากนั้นพวกของแคสเปอร์ก็ได้พากันเดินทางเข้าไปในโรงเรียนต่อไปส่วนทางด้านชอนกับเอรินในตอนนี้ชอนก็ได้เอาเอกสารมาให้เอรินเซ็นถึงห้องและพอเซ็นเอกสารเสร็จแล้วเนื่องจากเอรินเธอก็ยังเก็บของของตัวเองไม่เสร็จเลยเอรินก็เลยขอให้ชอนมาช่วยเก็บของอีกแรงหนึ่งแต่ในระหว่างนั้นเด็กหนุ่มสองคนนี้ก็ไม่ได้รู้ตัวแม้แต่น้อยว่าได้มีคนของแคสเปอร์ปลอมตัวเข้ามาเป็นภารโรงเพื่อที่จะมาจับตัวเอรินที่เป็นเป้าหมายออกไปนั่นเองและแล้วในที่สุดเดวิดก็ได้เดินทางมาถึงโรงเรียนเข้าจนได้ซึ่งทางด้านเดวิดด้วยความที่เขาก็มาเป็นประจำอยู่แล้วตัวยามก็เลยยอมปล่อยให้เดวิดเข้ามาตามปกติแต่ทว่าทางฝั่งยามที่เป็นคนของแคสเปอร์เขาก็ได้วิทยุไปบอกให้แคสเปอร์รู้เอาไว้ว่าได้มีผู้ปกครองของเด็กคนหนึ่งหลุดเข้าไปแต่ยังไงซะแคสเปอร์ก็คิดว่าเดวิดเป็นแค่คนธรรมดาพวกเขาก็เลยคิดว่าจะไม่ทำอะไรสองพ่อลูกคู่นี้จนกระทั่งพอชอนกับเอรินเก็บของกันเสร็จทั้งสองก็ได้พากันเดินออกมาจากโรงเรียนทว่าก่อนที่ชอนกับเอรินจะแยกย้ายกันกลับปรากฏว่าเอรินเธอดันลืมคอมพิวเตอร์เอาไว้ในห้องเอรินเธอก็เลยรีบวิ่งกลับไปเอาในทันทีทางด้านชอนด้วยความที่เขาก็รับปากกับชาลีเอาไว้แล้วว่าตัวเองจะอยู่จนกว่านักเรียนทุกคนจะออกไปหมดในตอนที่เอรินวิ่งกลับไปเอาของชอนกับเดวิดก็เลยนั่งรอกันก่อนแต่แล้วระหว่างที่กำลังรอเอรินอยู่นั้นเดวิดก็เริ่มสังเกตเห็นว่าแต่ละคนรอบๆโรงเรียนดูน่าสงสัยทั้งนั้นเดวิดก็เลยบอกให้ชอนไปนั่งรออยู่ในรถและล็อกประตูรถเอาไว้ส่วนเขาก็ได้รีบวิ่งเข้าไปในโรงเรียนเพื่อไปดูว่าเอรินเป็นยังไงบ้างและพอเดวิดได้เจอกับเอรินที่เข้ามาเอาของโดยความสงสัยว่าคนขับรถที่รออยู่ด้านนอกเป็นคนของวอเตอร์พ่อของเอรินจริงๆไหมเดวิดก็ได้บอกให้เอรินโทรไปเช็คกับพ่อหน่อยทว่าในตอนที่เอรินกำลังคุยกับวอเตอร์ปรากฏว่าคนของแคสเตอร์ก็ได้ดักฟังโทรศัพท์เอาไว้อยู่ก่อนแล้วทางฝั่งแคสเตอร์ก็ได้รู้ว่าเธอกำลังโทรหาพ่ออยู่ก่อนที่จะคุยกันจบแคสเปอร์ก็ได้สั่งให้คนของตัวเองตัดสายโทรศัพท์ทิ้งและในเมื่อเดวิดเริ่มเข้ามาขัดขวางแผนการของเขาแคสเปอร์ก็เลยให้ดับไฟทั้งโรงเรียนแล้วก็ให้บุกเข้าไปตัวเอรินออกมาได้เลยอีกทั้งก็ยังสามารถกำจัดเดวิดแล้วก็ชอนทิ้งไปได้เลยด้วยทางด้านเดวิดกับเอรินเมื่อไฟทั้งโรงเรียนดับลงเดวิดก็เลยรู้ตัวได้ทันทีว่าคนพวกนั้นต้องเป็นศัตรูของเขาแน่ๆพระเอกของเราพยายามที่จะพาเอรินหนีให้เงียบที่สุดแต่ระหว่างนั้นแคสเปอร์ก็ได้โทรเข้ามาที่โทรศัพท์ของเอรินซึ่งแคสเปอร์เขาก็ต้องการคุยกับเดวิดเป็นการส่วนตัวเอรินเธอก็ได้ยื่นโทรศัพท์ให้ทันใดนั้นแคสเปอร์ก็ได้ทำการข่มขู่เดวิดว่าเขาจะให้เวลาเดวิดหนีไปจากที่นี่ห้านาทีและถ้าเกิดเดวิดยังไม่ยอมไปเขากับลูกก็จะต้องซวยแน่ๆทว่าเดวิดที่ไม่ได้เกรงกลัวแคสเปอร์แม้แต่น้อยเขาก็ได้ตอบสวนกลับไปทันทีว่าแกควรได้ตัวเป้าหมายในสองนาทีนะทำเอาแคสเปอร์ที่หัวร้อนก็ตัดสายทิ้งไปเลยส่วนทางด้านชอนเมื่อเห็นว่าพ่อกับเอรินหายไปนานมากแล้วเด็กหนุ่มก็เลยตัดสินใจจะเข้ามาดูว่าสองคนนั้นเป็นยังไงบ้างเหมือนกันแต่ปรากฏว่าในระหว่างที่ชอนกำลังรอลิฟต์อยู่คนของแคสเปอร์ที่ปลอมตัวเข้ามาเป็นภารโรงเขาก็ได้เดินเข้ามาตีสนิทกับชอนอีกทั้งในตอนที่มีโอกาสชายคนนี้ก็ยังพยายามลงมือจัดการกับชอนด้วยโชคอย่างดีที่ชอนก็ได้เรียนศิลปะการต่อสู้มาจากพ่อของเขาตัวชอนก็เลยยังสามารถรับมือกับชายคนนี้ได้บ้างและสุดท้ายเดวิดพ่อของชอนก็ได้โผล่มาช่วยโดยการจัดการกับชายคนนี้นั่นเลยทำให้ชอนสามารถรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดถัดมาตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาที่วอเตอร์พ่อของเอรินระหว่างที่วอเตอร์กำลังเครียดเกี่ยวกับความเห็นของเขาที่ต้องออกความเห็นว่าเขาเห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องควบคุมอาวุธปืนหรือเปล่า ในตอนนั้นเองฟิลิปผอของ ซี ไอ เอ ก็ได้มาหาเขาซึ่งถ้าเป็นปกติฟิลิปก็ไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่เลยวอเตอร์ก็ได้รู้ว่าฟิลิปมาที่นี่มันก็เป็นเพราะว่าความเห็นของเขาแน่ๆวอเตอร์ก็เลยบอกให้ฟิลิปพูดมาดีกว่าว่าเขาต้องการอะไรพอเห็นว่าวอเตอร์รู้ความจริงแล้วฟิลิปก็เลยบอกว่าตอนนี้เอรินลูกสาวของวอเตอร์อยู่กับเขาและถ้าเกิดวอเตอร์ไม่อยากให้เอรินต้องมาเจ็บตัวแล้วก็วอเตอร์ก็ต้องลงความเห็นให้เหมือนกับสิ่งที่ฟิลิปต้องการไม่อย่างนั้นเขาก็จะลงมือกับเอรินอย่างแน่นอนทำเอาวอเตอร์ที่ได้รู้เรื่องจากฟิลิปก็น่าเสียไปเลยเพราะว่าเขาไม่คิดมาก่อนว่าเอรินจะต้องมาเจ็บตัวจากเรื่องของเขาและทั้งฝั่งของเดวิดชอนและก็เอรินในเวลาเดียวกันนั่นเองในตอนนี้ทั้งสามคนก็กำลังซ่อนตัวจากพวกของแคสเปอร์ที่กำลังตามล่าพวกเขาอยู่เดวิดที่รู้อยู่แล้วว่าเจ้าพวกนั้นต้องการตัวเอรินเป็นๆแต่สำหรับพวกเขาสองพ่อลูกมันก็ไม่ใช่แบบนั้นก่อนที่จะถูกเล่นงานเดวิดก็เลยจะเลือกลงมือก่อนโดยก่อนจะออกไปเดวิดก็ได้บอกให้ชอนกับเอรินซ่อนตัวไว้แถมเขาก็ยังทิ้งปืนที่ชิงมาก่อนหน้านี้ไว้ให้ชอนเพื่อป้องกันตัวด้วยหลังจากนั้นเดวิดก็เริ่มใช้ทักษะที่เขามีอยู่ไล่จัดการกับคนของแคสเปอร์ไปทีละคนทีละคนและในตอนที่เดวิดสามารถจับคนของแคสเปอร์คนหนึ่งไปได้ลูกน้องของแคสเปอร์ก็ได้เรียกให้เขาไปดูประวัติของเดวิดทำให้แคสเปอร์ที่เดินเข้าไปดูก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเดวิดเขาไม่ใช่คนธรรมดาแต่เดวิดเคยเป็นถึงอดีตหัวหน้าของหน่วยเดลต้าหน่วยรบพิเศษฝีมือดีของทางกองทัพที่เก่งกาจมากๆพอแคสเปอร์รู้แบบนั้นแคสเปอร์ก็เลยวิทยุไปบอกลูกน้องตัวเองเพื่อให้รู้ถึงประวัติของเดวิดที่โหดเหี้ยมและก็เก่งกาจมากๆในตอนนั้นชอนกับเอรินที่มีวิทยุของฝั่งแคสเปอร์อยู่กับตัวทั้งคู่ก็เลยได้ยินเรื่องของเดวิดไปด้วยซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ชอนเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยชอนก็เลยตกใจอยู่ไม่น้อยที่พ่อเขามีประวัติโหดเหี้ยมแบบนั้นส่วนทางด้านเดวิดหลังจากที่จับคนของแคสเปอร์มาได้คนหนึ่งด้วยความที่โทรศัพท์มือถือของเขามันก็ใช้ไม่ได้เดวิดก็เลยใช้โทรศัพท์ที่มีอยู่ภายในโรงเรียนโทรไปขอกำลังเสริมจากทางกองทัพพร้อมกับบอกไปว่าตอนนี้มันกำลังเกิดเรื่องอะไรอยู่แต่ปรากฏว่าคนที่พูดอยู่ปลายสายกลับไม่ใช่คนของกองทัพแต่ดันเป็นตัวของแคสเปอร์ที่ดักสัญญาณโทรศัพท์เอาไว้หมดแล้วและเหตุผลที่แคสเปอร์เขาสามารถทำแบบนี้ได้นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขาไปถึงหน่วยปฏิบัติการฝีมือดีของ ซี ไอ เอ ที่มีเทคโนโลยีสุดล้ำสมัยพร้อมใช้งานอยู่เต็มไปหมดการที่จะมีคนมาช่วยเดวิดในตอนนี้มันจึงเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ไม่หนำซ้ำในตอนที่เดวิดกำลังคุยโทรศัพท์กับแคสเปอร์อยู่นั้นโรดริเกสลูกน้องของแคสเปอร์ที่เดวิดกำลังจับตัวไว้เขาก็ได้ใช้จังหวะที่เดวิดเผลอพุ่งเข้ามาโจมตีเดวิดโดยที่พระเอกของเราไม่ทันตั้งตัวไม่หนำซ้ำร่างกายของโรดริเกสมันก็ใหญ่กำยำกว่าเดวิดอยู่มากในตอนที่ต่อสู้กันเดวิดก็เลยกลายเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบถึงขนาดที่ถูกโรดริเกสไล่ต้อนอยู่ฝ่ายเดียวเลยด้วยแต่แล้วยังไงซะด้วยความที่เดวิดเขาก็ถูกฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเดวิดก็เลยได้ใช้ข้าวของที่อยู่รอบๆตัวเขานำมาเป็นอาวุธต่อกรกับโรดริเกสจนในท้ายที่สุดเดวิดก็สามารถจัดการกับชายร่างยักษ์คนนี้ลงไปได้ย้อนกลับไปที่เอรินกับชอนที่กำลังซ่อนตัวกันอยู่เอรินที่เห็นว่าชอนบาดเจ็บจากการต่อสู้ก่อนหน้านี้เธอก็เลยพาชอนออกมาหาของที่พอจะทำแผลได้แต่ที่โชคร้ายก็คือในตอนนั้นชายที่เคยลอบโจมตีชอนก่อนหน้านี้ก็ได้บังเอิญมาเจอพวกเขาเข้าพอดีชอนกับเอรินก็เลยต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อปกป้องชีวิตของพวกเขาเอาไว้ทั้งสองได้ต่อสู้กับศัตรูตรงหน้าอย่างยิบตาแต่เพียงแค่เด็กสองคนก็ยังไม่สามารถต่อกรกับชายคนนี้ได้อยู่ดีในจังหวะที่เอรินกำลังถูกเล่นงานชอนก็ได้ตัดสินใจใช้ปืนที่พ่อเขาทิ้งเอาไว้ให้ทำการเจาะไปที่ชายตรงหน้าเพื่อขู่ให้ชายคนนี้ปล่อยมือจากเอรินซะทางด้านลูกน้องของแคสเปอร์ที่กำลังเล่นงานเอรินอยู่ในท้ายที่สุดเขาก็ยอมปล่อยมือจากเอรินและก็ยอมถอยไป แต่ก่อนจะไปเขาก็ได้พูดเอาไว้ว่าถ้าเกิดชอนกล้าลงมือกับเขา มันก็จะทำให้ตัวของชอนข้ามเส้นของคนธรรมดาและจะไม่สามารถย้อนกลับไปได้ทว่าก็ยังดีที่ชายคนนี้ก็ยังยอมถอยไปชอนกับเอรินก็เลยวิ่งกลับมาหลบในห้องเก็บของที่เขาเคยซ่อนก่อนหน้านี้และหลังจากที่เขามาซ่อนในห้องแล้วชอนก็ได้ยินเสียงคนของแคสเปอร์คุยกันว่าในตอนนี้มือ sniper ของแคสเปอร์ได้เห็นเดวิดและพร้อมจะลงมือจัดการกับเขาแล้วพอแคสเปอร์รู้แบบนั้นเขาก็เลยสั่งให้มือปืนลงมือได้ทันทีและทันใดนั้นเองมันก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้นมันเลยทำให้ชอนกับเอรินใจเสียกันมากๆเพราะว่าทั้งสองคนก็คิดไปว่าเดวิดคงถูกจัดการไปแล้วแต่ตัวชอนก็ยังพยายามปลอบใจเอรินเอาไว้ว่านี่มันอาจจะเป็นแค่เพียงคำขู่ของแคสเปอร์ก็ได้ทว่าทางฝั่งเอรินที่ไม่ต้องการให้ใครมาตายเพราะเธออีกในเมื่อพวกของแคสเปอร์ต้องการเพียงแค่เธอคนเดียวเอรินเธอก็เลยเลือกจะวิ่งไปมอบตัวกับแคสเปอร์ทว่าความจริงแล้วทางด้านเดวิดที่เอรินกับชอนคิดว่าถูกจัดการลงไปก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่พวกเขาคิดเพราะว่าในตอนที่เดวิดหายตัวไปเขาได้แอบไปจัดการกับลูกน้องของแคสเปอร์ถึงสองคนแถมก่อนที่เอรินเธอจะถูกลูกน้องพาตัวไปหาแคสเปอร์ระหว่างที่ชอนกำลังพยายามเข้ามาขวางเอาไว้ปรากฏว่าเดวิดก็ได้โผล่ออกมาจัดการกับชายคนนี้ไปอีกเรียกได้เลยว่าฝีมือของเดวิดไม่มีลูกน้องของแคสเปอร์คนไหนสามารถต่อกรได้เลยแต่ยังไงซะถึงแม้เดวิดจะสามารถจัดการกับลูกน้องของแคสเปอร์ไปได้หลายคนเดวิดก็ยังหาทางพาเอรินหนีออกไปไม่ได้อยู่ดีและแล้วในตอนที่ทั้งสามคนกำลังคิดว่าจะยังไงต่อจู่ๆนิวเพื่อนของเอรินก็ได้เดินโผล่มาเฉยเลยทำเอาทางฝั่งเอรินก็งงมากๆว่านิวไปอยู่ไหนมาแล้วไม่รู้หรอว่าตอนนี้กำลังมีการต่อสู้กันอยู่ทว่าเนื่องจากลูกน้องของแคสเปอร์ก็กำลังวิ่งใกล้เข้ามาแล้วพวกของเดวิดที่รู้ว่านิวเข้ามาจากทางลับใต้อุโมงค์ทั้งสามก็เลยตั้งใจจะให้นิวพาหนีไปจากทางออกนั้นแต่ปรากฏว่าในตอนที่กำลังจะหนีลงลิฟต์ก็ได้มีลูกน้องของแคสเปอร์คนหนึ่งวิ่งถือปืนตามมาพอดีเดวิดเขาก็เลยอยู่ยิงปะทะกับชายคนนี้เพื่อยื้อเวลาให้เด็กทั้งสามคนหนีไปแต่ทางด้านชอนที่เป็นห่วงพ่อก็เลยยอมปล่อยให้เอรินไปกับนิวเท่านั้นส่วนเขาก็จะไม่ทิ้งเดวิดที่เป็นพ่อหนีไปไหนแน่ๆและแล้วหลังจากที่นิวได้พาเอรินหนีลงมาชั้นใต้ดินได้ความจริงนิวเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาพาเอรินหนีแต่นิวเขากลับหลอกเอรินเพื่อพามาส่งให้กับแคสเปอร์เนื่องจากแคสเปอร์ก็ได้สัญญากับเขาเอาไว้ว่าถ้าเกิดพาเอรินมาได้เขาจะยอมจ่ายเงินให้พอเอรินเธอรู้แบบนั้นเธอก็เลยโกรธแค้นนิวมากๆส่วนตัวนิวที่ไม่อยากยุ่งเรื่องนี้แล้วเขาก็ได้ทวงตังค์แคสเปอร์ไปแต่สุดท้ายปรากฏว่ากรรมมันก็ตามสนองนิวเนื่องจากแคสเปอร์ก็ไม่ยอมให้เงินแถมยังทำร้ายนิวจนบาดเจ็บสาหัสอีกอีกทั้งพอทางฝั่งแคสเปอร์ได้ตัวเอรินที่ต้องการมาแล้วแคสเปอร์ก็ยังให้ลูกน้องทำการระเบิดโรงเรียนแห่งนี้อีกกว่าที่เดวิดกับชอนจะตามลงมาช่วยทางด้านเอรินก็ได้ถูกจับตัวไปแล้วแล้วก็ชอนกับเดวิดยังถูกระเบิดที่แคสเปอร์ทิ้งเอาไว้เล่นงานจนน่วมทว่าก็ยังโชคดีที่สองพ่อลูกไม่ได้เป็นอะไรมากนักและพอหนีขึ้นมาจากชั้นใต้ดินได้ด้วยความที่แคสเปอร์ก็ยังไม่ได้พาเอรินหนีไปไหนได้ไกลเดวิดกับชอนก็เลยตั้งใจจะตามมาช่วยเอรินต่อซึ่งทางด้านชอนพอเขาเห็นว่าเอรินกำลังจะถูกพาตัวขึ้นรถชอนเขาก็พยายามยิงขัดขวางแคสเปอร์อย่างเต็มที่ทว่าระหว่างนั้นมือ sniper ของแคสเปอร์ก็สามารถล็อกตำแหน่งของชอนได้มันเลยทำให้อีกไม่นานนักชอนจะต้องถูกจัดการลงแน่ๆแต่แล้วก่อนที่มือปืนคนนี้จะได้ลั่นไก จู่ๆเดวิดก็ได้เข้ามาลากขาเธอจากจุดที่ซุ่มอยู่มันเลยทำให้หลังจากนั้นมือ sniper กับเดวิดก็เลยได้เข้าต่อสู้กันซึ่งทั้งสองคนก็ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดโดยที่ไม่มีใครยอมใครเลยด้วยและในท้ายที่สุดถึงแม้เดวิดจะสามารถจัดการกับเธอคนนี้ลงไปได้แต่เดวิดเขาก็ต้องบาดเจ็บหนักจากอาวุธของเธออยู่ไม่น้อยรวมถึงเอรินก็ยังถูกพาตัวขึ้นรถและขับหนีไปแล้วพอเดวิดเขาเห็นแบบนั้นเดวิดก็เลยตัดสินใจกระโดดขึ้นมาเกาะหลังคารถเอาไว้ส่วนทางฝั่งชอนก็ยังไม่ยอมแพ้เหมือนกันเพราะว่าตัวชอนก็ได้ใช้มอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ขับตามมาด้านลูกน้องของแคสเปอร์พอรู้ว่าเดวิดกำลังเกาะอยู่บนรถพวกเขาก็พยายามที่จะจัดการกับเดวิดให้ได้ทว่าด้วยความที่เดวิดก็เป็นถึงหัวหน้าหน่วยรบพิเศษการกำจัดชายคนนี้มันก็เลยเป็นเรื่องที่ยากมากๆอีกทั้งเดวิดก็ยังได้เข้ามาต่อสู้กับพวกเขาในรถจนกระทั่งพอต่อสู้ยื้อยุดฉุดกระชากกันมาสักพักปรากฏว่าเดวิดก็ได้ทำให้รถของลูกน้องแคสเปอร์เสียหลักจนได้พุ่งเข้าไปชนกับข้างทางและรถก็ได้ระเบิดลงไปทว่ามันก็โชคไม่ดีสำหรับชอนที่กำลังขับรถอยู่ไกลๆเนื่องจากชอนก็ได้ถูกแรงระเบิดเล่นงานจนทำให้เขารถล้มเหมือนกันและทางด้านแคสเปอร์ที่ไม่แน่ใจว่าเดวิดถูกจัดการไปแล้วหรือเปล่าเขาก็เลยเลือกเอาตัวของชอนมาพร้อมกับเอรินเพื่อจะใช้เป็นหลักประกันด้วยส่วนทางด้านเดวิดโชคดีที่เดวิดก็ยังรอดตายมาได้และเขาก็ได้รู้จากสัญญาณ จี พี เอส ว่าตอนนี้แคสเปอร์กำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนเดวิดก็เลยจัดการเตรียมอาวุธเพื่อที่จะบุกไปช่วยเอรินพร้อมกับลูกชายและแล้วหลังจากที่เดวิดเขาเตรียมตัวเสร็จปรากฏว่าวอเตอร์พ่อของเอรินที่ได้นัดแลกตัวลูกสาวกับแคสเปอร์เอาไว้ก็ได้ขับรถผ่านมาพอดีพอวอเตอร์เขาได้มาเจอกับเดวิดที่รออยู่พร้อมกับข้อความที่เขียนด้วยเลือดว่าเขาจะมาช่วยวอเตอร์เขาก็เลยแอบเอาเดวิดขึ้นรถมาด้วยและพอวอเตอร์เขาได้เดินทางมาถึงจุดที่นัดกับแคสเปอร์เอาไว้ในตอนที่ลูกน้องของแคสเปอร์ทำการค้นตัววอเตอร์ว่าพกอาวุธมาหรือเปล่าพอค้นตัววอเตอร์เสร็จและจะไปดูที่รถลูกน้องของแคสเปอร์ก็ได้ถูกระเบิดที่เดวิดแอบใส่เอาไว้ในรถระเบิดใส่หน้าพวกเขาอย่างจังหลังจากนั้นเดวิดที่ตามมาก็ได้บุกเข้ามาด้านในพร้อมกับอาวุธในมือซึ่งพอเดวิดเขามีปืนอยู่ลูกน้องของแคสเปอร์ไม่ว่าจะมากี่คนก็ไม่สามารถหยุดเดวิดได้แคสเปอร์ที่รู้ดีว่าคงจะมีแต่เขาเท่านั้นที่สามารถจัดการกับเดวิดได้แคสเปอร์เขาก็ได้เป็นคนอยู่รอเล่นงานเดวิดและพอเดวิดเข้ามาทั้งสองคนก็ได้เปิดฉากแลกหมัดใส่กันแถมพวกเขาก็ยังใช้อาวุธทุกอย่างที่มีเข้าห้ามหันกันอย่างดุเดือดด้วยทางฝั่งเอรินด้วยความที่คนของแคสเปอร์ก็เห็นว่าท่าจะไม่ดีแล้วเธอก็เลยจะพาตัวเอรินหนีไปทางเรือส่วนทางด้านชอนก็ต้องรับมือกับลูกน้องของแคสเปอร์คนที่เหลือเรียกได้เลยว่าคนที่งานหนักที่สุดก็เป็นชอนเองนี่แหละเพราะว่าตัวของเด็กหนุ่มก็ต้องรับมือกับลูกน้องของแคสเปอร์ถึงสองคนเลยด้วยทว่าด้วยความที่ชอนก็มีทักษะการต่อสู้ติดตัวอยู่บวกกับที่โชคน่าจะเข้าข้างเขาชอนก็เลยสามารถจัดการกับคนของแคสเปอร์และวิ่งมาช่วยเอรินก่อนที่เธอจะถูกพาตัวไปได้ทันเวลาย้อนกลับไปที่เดวิดกับแคสเปอร์ที่กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดดูเหมือนว่าในตอนนี้เดวิดที่สะบักสะบอมมากกว่าเขาก็จะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบและกำลังถูกเล่นงานอยู่แต่เนื่องจากในตอนนี้พวกเขาได้ต่อสู้กันมันก็ทำให้ท่อส่งแก๊สเกิดรั่วขึ้นมาอีกทั้งจากประกายไฟที่กำลังเกิดขึ้นเดวิดเลยรู้ดีว่ามันต้องกำลังระเบิดแน่ๆเดวิดเขาก็เลยรวบรวมแรงที่เหลือทำการทุ่มแคสเปอร์ลงไปกับพื้นและหลังจากนั้นพระเอกของเราก็รีบกระโดดหนีออกมาทันทีพร้อมกับที่ห้องนั้นมันก็ได้เกิดการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงซึ่งตัวของแคสเปอร์ที่ถูกแรงระเบิดเข้าอย่างจังก็คงจะถูกจัดการไปแล้วทางฝั่งเอรินชอนและก็วอเตอร์ที่ได้กลับมาเจอกันพวกเขาทั้งสามคนก็ดีใจกันมากๆทว่าในตอนนั้นเองฟิลิปก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาที่นี่โดยเหตุผลที่ฟิลิปเขาต้องมาเองแบบนี้ก็คงเป็นเพราะว่าเขาตั้งใจจะมากำจัดคนที่รู้เรื่องของตัวเองมากเกินไป ซึ่งก่อนที่ฟิลิปจะลงมือจัดการกับทั้งสามคนเดวิดที่รอดมาได้ก็ได้เข้ามาขวางเอาไว้และด้วยความที่เดวิดเขาก็มีปืนอยู่ในมือเหมือนกันฟิลิปที่รู้ดีว่ายังไงเขาก็คงสู้ไม่ได้สุดท้ายเขาก็เลยจะยอมถอยกลับไปแต่ก่อนจะไปฟิลิปก็ได้พูดเอาไว้ว่าถึงแม้แผนการเขาจะล้มเหลวยังไงพวกของฟิลิปก็จะมาสานต่อเรื่องนี้แน่ๆหมายความว่าต่อไปเรื่องมันจะไม่จบแบบนี้แน่นอนหลังจากนั้นฟิลิปก็ได้กลับไปที่บ้านของตัวเองราวกับว่าไม่ได้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแต่แล้วก่อนที่ฟิลิปเขาจะได้ดื่มเหล้าอย่างสบายใจปรากฏว่าแคสเปอร์ที่ยังไม่ตายก็ได้มานั่งรอเขาอยู่ในห้องทำเอาฟิลิปเขาแปลกใจอยู่ไม่น้อยที่ต้องเห็นแบบนี้แต่ยังไงการที่แคสเปอร์รอดมามันก็ถือว่าเป็นผลดีสำหรับเขาอีกทั้งฟิลิปก็ยังรับปากว่ายังไงวอเตอร์ก็จะไม่เปลี่ยนคำให้การของตัวเองแน่ๆเนื่องจากวอเตอร์ก็รู้ดีว่าครอบครัวของตัวเองกำลังถูกจับตาดูอยู่แต่ทว่าสำหรับแคสเปอร์มันก็ไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่ฟิลิปคิดเอาไว้เพราะว่าแคสเปอร์ก็ได้พูดกับเขาว่าทางฝั่งฟิลิปผิดพลาดเกินไปรวมถึงถ้าเกิดมีสามฝ่ายยังไงก็คงจะเก็บความลับไม่ได้แน่ๆสุดท้ายแคสเปอร์ก็เลยลงมือกำจัดฟิลิปด้วยตัวเองและตัวหนังก็ได้ตัดภาพไปทางฝั่งชอนที่กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชอนกับเดวิดก็ได้นั่งคุยกันโดยที่เดวิดก็ได้เล่าความจริงของเขาให้กับลูกชายได้ฟังซึ่งความจริงเดวิดก็ไม่ใช่เพียงแค่หัวหน้าของหน่วยรบพิเศษเท่านั้นแต่เขายังเคยไปถึงหน่วยอารักขาที่เคยช่วยชีวิตประธานาธิบดีเอาไว้จนเดวิดเขาได้รับเหรียญกล้าหาญและประธานาธิบดีก็ยังได้มอบนาฬิกาข้อมือส่วนตัวมาให้ด้วยในตอนนั้นตัวประธานาธิบดีได้บอกกับเดวิดเอาไว้ว่าในตอนที่เขามองนาฬิกาเรือนนี้อย่าคิดถึงเพียงแค่คนที่เขาลงมือกำจัดไปแต่ให้คิดถึงคนที่เคยได้ช่วยเอาไว้พอพูดจบเดวิดก็ได้มอบนาฬิกาเรือนนี้ส่งต่อให้กับชอนเพราะที่ผ่านมาชอนก็ได้ลงมือจัดการกับลูกน้องของแคสเปอร์ไปเหมือนกันเดวิดก็เลยอยากให้นาฬิกาเรือนนี้เป็นสิ่งที่คอยใช้เตือนใจชอนเอาไว้และต่อมาเอรินที่หายดีแล้วก็ได้มาเยี่ยมชอนเดวิดก็เลยปล่อยให้ทั้งสองคนใช้เวลาสวีทด้วยกันดีกว่าแต่แล้วในตอนที่เดวิดเดินออกมาจากห้องจู่ๆก็ได้มีกลุ่มคนปริศนามายืนล้อมเขาเอาไว้แถมเจ้าพวกนี้ก็ยังมีท่าทีที่จะเข้ามาเล่นงานเขาด้วยพอเดวิดเห็นแบบนั้นเขาก็เลยรู้ว่าเรื่องมันยังไม่จบพระเอกของเราก็เลยเป็นฝ่ายเปิดฉากโจมตีใส่ก่อนเลยและแล้วสุดท้ายตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง The Second ซึ่งในส่วนของคะแนนตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป สามจุดแปด คะแนนและคะแนนจาก Rotten Tomatoes สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไงสำหรับใครที่ชอบการสปอยหนังแบบนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อไปด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในหนังเรื่องหน้าครับขอบพระคุณทุกคนมากๆครับสวัสดีครับ